แบบนี้เลยครับ น้ำตกคลองลานแบบฉ่ำๆสูงสูง สูงมากครับ นะฮะ ประทับใจเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นน้ำสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเข้าที่พักเลยน้ำตกคลองลานนะครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมาอย่าแค่ผ่านนะครับ แวะเข้ามาหน่อยกำแพงเพชรใกล้กรุงเทพ นิดเดียวครับ เชียร์จริงๆครับ cheer up ให้ทุกคนมาที่น้ำตกคลองลานนะครับ ผมถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เดินทางไม่ลำบากเดินทางง่าย แล้วก็ตัวน้ำตกเนี่ยมีความ adventure หน่อยๆนะครับ ได้เดินได้ผจญภัยเล็กๆนะครับ ไม่เหนื่อยมากไม่ลำบากไม่ถึงกับเดินป่า แล้วถ้ามีโอกาสต้องมานะครับ น้ำตก คลองลาน และนี่คือครั้งแรกของกุ้งอยากไปอีกกับน้ำตกคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ สุดยอด ออกเดินทางต่อ นะครับ ก็ยังเมตตาพวกเราบ้าง แล้วเดี๋ยวเดินทางต่อครับ จะไปคลองลานยังไงก็ เดี๋ยวจะเก็บรูปมาฝากนะครับ เป็นคืนที่สองของเราในทริปนี้เดี๋ยวเจอกันครับ อ๋อข้างล่างคือข้างล่างนี้ อ้าวดูดูทีมงานเราหน่อยครับ ไปดูแจ็คแคมปิ้งหน่อย โอ้โห มาถึงกันชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่อะโวคาโดเก็บมาข้างทางหรือเปล่า
ใช่
ใช่ปะ
ตั้งแต่เมื่อวานมันแต่มันไม่สุกค่ะ
อ๋อ โหนี่เหมือนจะย้ายบ้านเลยนะครับของเต็มอะโห
เออตากตากก่อน
เออเขาแบบให้กางในน้ำตกในอะไรเลยใช่ไหม นั่นแหละเห็นไหม ชิลกันเลยอะ
ใช่ เอ้ยอย่าอยู่ใต้ต้นไม้นะ
ลงหมุด เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จนะครับว่า จะว้าวขนาดไหนนะครับเนี่ยมุมนี้เลยเดี๋ยวเล็งก่อนเลยมุมนี้เลย นี่
ไม่จะตากมันเปียก
กุ้งกลางด้วยเปล่า
มุมนี้เลย
กลางด้วยเปล่า
ห้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยว ไป น้ำตกคลองลานกันครับ อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่ พวกเรากางเต็นท์กันนะครับ เส้นทางสู่น้ำตกคลองลานครับ อ๋อ นี่นะครับ
ให้เป็นไกด์ไหมให้เป็นไกด์ไหมเพราะ
แจ็คแคมปิ้งครับแจ็คแคมปิ้งครับนี่เขาว่า
เพราะว่าเพราะว่าเคยมาแล้ว
อ่าผู้มีประสบการณ์
ใช่ครับ
แต่จริงๆมันก็มีถนนที่แบบ เหมือนถึงเลยก็มีใช่ไหมฮะ
ใช่มันตรงนั้นมันจะเป็นลานจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปได้
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าซึมซับความเป็นธรรมชาติระหว่างทางไปใช่ไหม
ถูกครับแต่ก็ระวังตกนะครับ
อ่าแล้วก็โหด้านข้างก็เป็นน้ำตกน้ำตกเลยนะ
ใช่ครับก็
เป็นคลองที่มาจากน้ำไหลใช่ไหม
ใช่อย่างลานกางเต็นท์ตรงนั้นนะ
เออว่ะ ว่ามันบรรยากาศดีเนี่ย แล้วเหมือนแบบ พอเรามาตอนเย็นแล้วมันก็แบบ คนน้อยด้วยครับ นักท่องเที่ยวเขาก็เหมือนแบบกลับ กลับกันไปบ้างแล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยมาค้างนอนค้างก็เลย มีโอกาสได้มาเดิน ยามเย็น ก็เป็นคล้ายๆกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติไปย่อมๆด้วยนะครับเนี่ยระหว่างทางเราก็จะเห็น
ยางนา
ต้นไม้แล้วก็จะมีทางอุทยานเนี่ยเขามาปัก ติดป้ายเล็กๆไว้นะครับว่ามันคือต้นอะไร นะครับ อืมถ้าเป็น feel ผมรู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มาได้ไม่ยากนะครับ แต่ก็ยังมีความผจญภัยเล็กๆ adventure เล็ก ๆ อยู่นะ
ปิกนิกได้
อืมปิกนิกได้นะ แล้วก็บริเวณนี้ก็คือสามารถตั้งโต๊ะเก้าอี้ แคมป์นั่งกันชิลได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ บอกเลยว่าดีนี่ขนาดเห็นนะ ขนาดแค่เห็นก็ยังรู้สึกแบบว้าวอย่างชิลถึงแล้วครับ ทางเข้าน้ำตกคลองลาน ก็ยังต้องเดินต่ออีก
ใช่ นี่แหละถึงแล้ว
เดินอีกไกลป่ะจัก เดินอีกไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยถึงแล้ว
อ๋อ ก็คือจุดชมวิวก็คือถึงเลย
ใช่
นะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับ เป็นสถานที่ปลอดแอลกอฮอล์นะครับ ผิดกฎหมายนะครับต้องให้ความรู้ต้องให้ความรู้น้องๆหน่อยเผื่อน้องๆแบบเดี๋ยวห้าวๆมาไปเจอไปเจอไม่ได้นะครับ นี่ครับห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไป
ลงมาขึ้นปะ
มันเป็นจุดชมวิว
ขึ้นไหม
อ่าไปไปครับ
แต่นี่สะพาน
ไกด์ฮะแล้วแต่ไกด์จะพาไปอ๋อมีป้ายหูยัดโดเคอย่างสวยโอ้คิดว่าเล่นๆนะฮะโคตรดีนะฮะคิดว่าเล็กๆโอ้โอ้สวยครับระหว่างทางเดินก็จะมีข้อมูลของน้ำตกด้วยนะครับน้ำตกคลองลานนะครับน้ำลึก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับมีสถานการณ์น้ำด้วยระดับความปลอดภัยซึ่งตรงนี้น่าจะไม่ได้ติดนะฮะมีชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะครับเป็นระบบของความปลอดภัยเดี๋ยวเราก็ <laughs> จะถึงตัวน้ำตกแล้วครับน่าจะเป็นจุดพระเอกของน้ำตกคลองลานสวยมากนะครับเดี๋ยวแวะดูข้อมูลตรงนี้หน่อยครับหกจุดเช็คอินยอดนิยมน้ำตกคลองลานนะครับอาจจะมีจุดตรงไหนละมีจุดน้ำตกมีป้ายนะครับโหถ้าใส่ชุดแบบเหมือนชุดพื้นถิ่นนี้น่าจะดีด้วยครับวันนี้ตั้งค่าด้วยสวยครับอ่าแล้วก็สะพานต้นไม้ก็คือตรงนี้ที่เราข้ามมานะครับใกล้จะถึงแล้วครับตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ขับรถผ่านบ่อยมากแต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาแล้วครั้งนี้ที่มาก็คือมันผิดแผนด้วยซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราจะไปที่น้ำตกเต่าดำกันแต่พอเช็คสภาพเอ่อเรื่องระบบสัญญาณมือถือไม่มีที่นั่นนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อฝนฟ้าที่มัน มันรุนแรงช่วงนี้ครับหน้าฝนด้วยน่าจะไม่สะดวกในการขึ้นไปเราก็เลย เบนเข็มมาที่น้ำตกคลองลานซึ่งอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็มาเจอวิว <laughs> ว้าวๆแบบนี้เลยครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเห็นน้ำตกคลองลานมันเป็นน้ำตกที่สูงมาก ยิ่งใหญ่มาก เห็นแล้วก็ <laughs> ว้าวครับนี่ขนาดมองไปไกลๆเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยอาจจะเริ่มมีเสียงน้ำตกเข้ามาในกล้องแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศบริเวณน้ำตกกันนะครับ ไป สวยมาก มีเสียงเพลงด้วยครับ น่าจะเป็น เพลงจากนักท่องเที่ยวมาเปิดขอโทษนะครับพี่เปิดจากบลูทูธนะฮะ สวยมาก ตรงนั้นเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมว่า จะลงไปเล่น สักหน่อยนะครับไหนๆก็มาถึงแล้ว ลงน้ำตก ให้มัน ฉ่ำๆไปเลยนะครับ เห็นข้างล่างนี่ข้างล่าง แบบนี้เลยครับน้ำตกคลองลานแบบฉ่ำๆสูงสูงสูงมากครับ นะฮะ ประทับใจเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นน้ำสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเข้าที่พักเลยน้ำตกคลองลานนะครับถ้ามีโอกาสผ่านมาอย่าแค่ผ่านนะครับแวะเข้ามาหน่อยกำแพงเพชรใกล้กรุงเทพ นิดเดียวครับ เชียร์จริงๆครับ cheer up ให้ทุกคนมาที่น้ำตกคลองลานนะครับผมถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เดินทางไม่ลำบากเดินทางง่ายแล้วก็ตัวน้ำตกเนี่ยมีความ adventure หน่อยๆนะครับได้เดินได้ผจญภัยเล็กๆนะครับไม่เหนื่อยมากไม่ลำบากไม่ถึงกับเดินป่าแล้วถ้ามีโอกาสต้องมานะครับน้ำตก คลองลาน
เออ บอกแล้วอย่าลืมครกครกครก ตอนนี้มันเห็นขี้มือหนูไง เห็นไหมเสร็จ
ช็อต ช็อตบีบมะนาว
ถ้ามีครกจะอร่อยเลยค่ะ
อืม
เมื่อวานแบบเหนื่อยๆเพลียๆ
เออจะค่า ค่า อาหารที่เท่าไหร่ ทีนี้
ค่าอาหารทริปนี้ของพี่เมื่อวาน
ครับ ครับ
ที่พบปะ
อำเภอพบปะ
ไม่ต้อง ใช่ครับ
พบปะอำเภอพบปะ
ใช่ไม่ต้อง เอ่อของวันนี้
ฮะ
สามร้อยกว่าบาท
โคตรดีเลย โอ้โห
อ่ะเอาให้นัดด้วย
ดีอะ
อ่ะ
สุด
สูตรแบบไม่มีอะไรอ่ะ
อีก อื้อหือ
ระวังมันก่อนเนาะ
ทริปนี้ต้องขอบคุณแอดมินโฉมนะครับ นี่ครับเป็นชาบู ผักรวมนะครับ สามชั้น สามชั้นแช่เย็น มีน้ำจิ้ม
ถ้าต้มอย่าหั่นนะ ถ้าต้มอย่าหั่นนะ
อืมวิธีการกินที่ถูกต้องนะครับใช้ ดี สามทุ่มยี่สิบนะครับตอนนี้ก็ น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ขึ้นมาจากน้ำตกแล้วก็ทานข้าวจากฝีมือ ครูโฉม นะครับกุ๊กโฉมแล้วก็ อาบน้ำเตรียมที่จะเข้านอน ก็น่าจะเป็นเวลาสมควรนะครับน้ำตกอุทยานแห่งชาติคลองลาน โคตรว้าวครับถ้า ชอบคลิปแบบนี้ก็สนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกุ้งอยากไปอีกด้วยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปไหนก็ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ